ย้อนกลับไปในยุค 90 ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ทุกเช้า เสียงกริ่งดังขึ้นมาตามกำหนด นักเรียนทุกคนรีบวิ่งเข้าห้องเรียน พร้อมกับกระเป๋าที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์การเรียน แต่ในกลุ่มเพื่อนของเรามีบางสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่าการเรียน นั่นคือแฟบในกระเป๋า แฟบ พี่ไม่ได้ใช้ซักผ้า แต่ใช้แลกขนมหลังเลิกเรียน เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการพูดคุยของเพื่อนในห้องเรียน ถึงแผนการแลกเปลี่ยนที่จะทำให้เกิดการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นในวัยเด็ก ตอนเที่ยงโรงอาหารของโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย เพื่อนๆในกลุ่มของเราวางแผนที่จะใช้แฟบแลกขนมกับเพื่อนๆในกลุ่มอื่น ตั้มที่เป็นเพื่อนสนิทของเราเป็นผู้ริเริ่มแผนนี้ เขาบอกว่าขนมหลังเลิกเรียนสำคัญนะเว้ย ทุกคนเห็นด้วยและเริ่มวางแผนการแลกขนมแบบสนุกสนาน พร้อมกับเสียงหัวเราะ การใช้แฟบแลกขนมทำให้เพื่อนๆเกิดความสนใจและเห็นต่างกันไป ในช่วงบ่ายทุกคนกลับเข้าห้องเรียนตามปกติ แต่ใจของเราเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่จะได้ใช้แฟบแลกขนม หลังจากเสียงกริ่งดังขึ้น ครูเข้ามาในห้องเรียนและเริ่มสอนวิชาคณิตศาสตร์ แต่ใจของเรากลับคิดถึงแผนการแลกขนม หลังเลิกเรียนมากกว่า ด้วยความตื่นเต้นและความฝันถึงขนมอร่อยที่รออยู่ หลังเลิกเรียนทุกคนรีบวิ่งออกจากห้องเรียนไปยังสนามเด็กเล่น ที่นั่นเป็นสถานที่ที่แผนการแลกเปลี่ยนแฟบกับขนมจะเริ่มขึ้น เพื่อนๆต่างเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่พร้อมกับแฟบที่เตรียมไว้ในกระเป๋า แต่ละคนมีความหวังว่าจะได้ขนมที่อร่อยและถูกใจ การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ทำให้เกิดมิตรภาพและการช่วยเหลือกันอย่างน่าประทับใจ การแลกเปลี่ยนเริ่มขึ้นอย่างเต็มที่ เพื่อนๆต่างนำแฟบออกมา และเริ่มแลกเปลี่ยนกับขนมที่ต้องการ มีการพูดคุยและเสียงหัวเราะตลอดเวลา การแลกเปลี่ยนแฟบกับขนมเป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนมีความสุข และรู้สึกอบอุ่นใจ การใช้แฟบในกระเป๋าแลกขนมกลายเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำในวัยเรียนยุค 90 หลังจากแลกเปลี่ยนขนมกัน ทุกคนต่างมานั่งร่วมกัน และเริ่มทานขนมที่แลกมา ขนมหลากหลายชนิดที่มีรสชาติอร่อย และน่าทึ่ง เพื่อนๆต่างพูดคุยและแบ่งปันขนมกันอย่างสนุกสนาน การใช้แฟบแลกขนมทำให้เกิดความสุขและความประทับใจในวัยเรียนยุค 90 เมื่อทุกคนมีมิตรภาพและการแบ่งปันที่อบอุ่น เวลาผ่านไปเร็วมาก เมื่อเรามีความสุขกับเพื่อนๆในกลุ่ม ทุกคนต่างพูดคุยและหัวเราะอย่างสนุกสนาน ขนมที่แลกมาเป็นที่โปรดของทุกคน การใช้แฟบแลกขนมทำให้เกิดความทรงจำที่น่าประทับใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เพื่อนๆต่างรู้สึกอบอุ่นใจ และมีความสุขกับการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน ทุกคนต่างเก็บข้าวของและเตรียมตัวกลับบ้าน การใช้แฟ้บแลกขนมทำให้เกิดความทรงจำที่น่าประทับใจในวัยเรียน เพื่อนๆต่างพูดคุยเกี่ยวกับขนมที่แลกมา และความสนุกสนานที่เกิดขึ้นในวันนี้ ความรู้สึกอบอุ่นและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทำให้ทุกคนมีความสุข และเต็มใจที่จะทำกิจกรรมนี้อีกครั้งในวันต่อๆไป เมื่อถึงบ้านทุกคนต่างมีความสุขกับขนมที่แลกมา เพื่อนๆต่างพูดคุยกันในกลุ่ม และแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ การใช้แฟ้บแลกขนม กลายเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำและสร้างความสุขในวัยเรียนยุค 90 เรื่องราวที่อบอุ่นและเฮฮาที่จะทำให้คุณยิ้ม และนึกถึงความทรงจำดีๆ ในวัยเด็ก อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีก